วงการยางลบต้องสะเทือนแล้วไหมเพ่กับฟังก์ชันนี้ใน Affinity Designer ทู ใน ipad นั่นก็คือ Shape Builder Tool ตอนแรกอะนะก็เห็นมันอยู่พักใหญ่แล้วแต่ไม่เคยได้ใช้ แต่พอใช้แล้วก็ติดเฉย ความสำคัญของมันคือทุกคนจากนี้จะไม่ต้องใช้ยางลบอีกแล้ว เวลาวาดรูปซ้อนกันซ้อนกี่ชั้นก็ได้ซ้อนไปเลย แล้วการวาดรูปแบบซ้อนแบบนี้ทำให้เราได้ลักษณะของภาพที่คมชัดและเป็นรูปเป็นทรงสวยงาม หลังจากที่เราเลือกเครื่องมือเสร็จแล้วเราจะไปกดปุ่มลบ และเราก็จะมาเลือกเส้นที่เราไม่ต้องการออกแบบนี้ แบบนี้นะทุกคนแบบนี้ เราก็จะเลือกเส้นที่เราไม่ต้องการออกทีละเส้นทีละเส้น นี่แล้วมันก็จะหายไปแบบ magic มาก เราไม่รู้หรอกว่าใครจะคิดว่ามัน Amazing เหมือนเราไหม แต่จากใจคนใช้ Procreate ที่แบบฉันจะต้องมานั่งลบทีละนิดทีละนิดชอกช้ำอะทุกคนกว่าจะทำงานเสร็จแล้วลบแบบนี้คือมันไม่เบี้ยวด้วยไง เพราะว่าเราวาดจากรูปทรงเต็มๆก่อนแล้วค่อยลบในส่วนที่มันเกินวาดภาพออกมาก็ได้เป็นภาพเวกเตอร์ ซึ่งเราสามารถปรับเส้นได้ ถ้าทุกคนคิดว่าเส้นนี้หนาไปก็สามารถปรับให้เล็กลงได้ แก้ตรงไหนก็ได้ แก้สีก็ได้ แก้เส้นข้างในก็ได้ แก้ได้ทุกอย่างเลย แถม layer ต่อหนึ่ง canvas เนี่ยสามารถเปิดได้เยอะมากแตกต่างจากใน Procreate ที่ถ้าเราตั้งแบบว่าพิกเซลสูงๆเนี่ยก็จะสร้าง layer ได้น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะเคยลองใช้ฟังก์ชันนี้ดูหรือยัง?